ตำนานพระยาศรีโคตตะบอง ครั้งอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ ในตำนานอุรังคธาตุมีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กแปลกประหลาด กินข้าวครั้งละเจ็ดหม้อ จนพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหว เอาไปบวชเป็นสามเณรฝากไว้กับพระอาจารย์ที่วัด พระอาจารย์ก็รับเลี้ยงดูและสอนคาถาต่างๆให้ วันหนึ่งพระอาจารย์ให้เณรหุงข้าว แต่ไม่มีไม้กวนข้าว เณรจึงไปเอาไม้แปลกๆจากในป่ามาเป็นไม้กวนข้าว พอกวนแล้ว ข้าวสุกเป็นสีดำอย่างกับถ่าน พระอาจารย์จึงไม่ได้ฉัน เณรจึงกินคนเดียวหมดหม้อ เกิดมีพละกำลังอย่างกับช้างสาร ซ้ำยังมีร่างกายแข็งแรง และอยู่ยงคงกระพัน ศาสตราวุธก็ไม่อาจทำมาได้ เณรจึงหักไม้ท่อนใหญ่เป็นสองท่อน เอามาทำเป็นตะบอง เมื่อพระอาจารย์เห็นเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นกับเณร จึงทำนายว่าเป็นผู้มีบุญญาบารมี ภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เมื่อขึ้นไปทางเหนือ แต่ก็จะมีภัยเพราะไว้ใจผู้หญิง พระอาจารย์กำชับกับเณรว่า ถึงแม้จะไม่มีเดรัจฉานหรือพญาใดทำอะไรได้ แต่ก็มีจุดมีจุดอ่อนตรงเดียวคือรูทวารที่เอาไว้ขับถ่าย จงอย่าบอกใครให้รู้ ห้ามบอกใครทั้งสิ้น เณรก็รับคำและก็ลาสิกขาลาพระอาจารย์ เดินทางขึ้นเหนือ ในคราวนั้นเกิดมีโขลงช้างนับล้านเชือก บุกเข้ามาทำลายบ้านเมืองเรือกสวนไร่นา เจ้าเมืองนครเวียงจันทร์ได้ส่งกองทัพทหารไปปราบ แต่ก็ไม่มีใครปราบพญาช้าง และโขลงช้างจำนวนมหาศาลได้ ผู้คนจึงอพยพออกจากบ้านเมืองไม่ขาดสาย เกิดเป็นเหตุโกลาหลในอาณาจักร เจ้าเมืองนครเวียงจันทร์ประกาศว่า หากใครปราบโขลงช้างล้านตัวได้ จะให้ครองนครครึ่งหนึ่ง และจะสร้างปราสาทเฮือนหิน และจะยกลูกสาว ชื่อว่านางเขียวค่อมเทวีให้ ท้าวศรีโคตตะบองจึงอาสาปราบช้าง โดยร่ายมนต์ให้ช้างคลานเข้ามาคารวะตน เมื่อช้างหันหลังกลับไปก็ตายทุกตัว มั่งก็เล่าว่าท้าวศรีโคตตะบอง ตามไปหักคอช้างหัวโจก ที่ไม่อ่อนน้อมเชื่อฟัง หรือทุบด้วยกระบองอันทรงพลัง เชื่อกันว่า ใต้น้ำในแม่น้ำโขงนั้น เต็มไปด้วยซากช้าง ที่ถูกสังหารเป็นล้านตัว จึงเป็นที่มาของชื่ออาณาจักรล้านช้าง เมื่อปราบโขงช้างได้ เจ้าเมืองเวียงจันทร์ก็ดีใจมาก คิดว่าคงเป็นมหาบุรุษสุดหล่อมาช่วยตน คงจะได้ลูกเขยนามราวกับเทวดาเป็นแน่แท้ แต่พอมาเจอศรีโคตตะบองก็ให้ผิดหวังอย่างแรง เพราะศรีโคตตะบองนั้น ผิวคล้ำ ตัวล่ำสัน หน้าไม่งาม จมูกแบน นางเขียวค่อมก็แอบเศร้าใจ เพราะต้องได้สามีอัปลักษณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เจ้านครเวียงจันทร์ได้ให้สัจจะไปแล้ว จึงจำเป็นต้องแต่งตั้งท้าวศรีโคตตะบอง ให้เป็นท้าวศรีโคตรพระตะบองเพชร ยกพระธิดาคือเจ้าหญิงเขียวค่อมเทวีให้เป็นมเหสี และยกเมืองเวียงจันทร์ให้ครองครึ่งหนึ่ง พร้อมสร้างปราสาทเฮือนหินเป็นตำหนักตามที่ได้ให้สัญญาเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะแต่งงานอยู่กับสามี คือท้าวศรีโคตรพระตะบองเพชร ถึงแม้จะไม่รักในครั้งแรก แต่เมื่ออยู่ด้วยกันนานวันไป นางเขียวค่อมเทวีก็ให้รัก และเห็นใจท้าวศรีโคตรตะบองมากขึ้น เพราะเป็นคนดีซื่อสัตย์และเอาอกเอาใจ เวลาผ่านไป เจ้าชายเชื้อพระวงศ์ผู้สูญเสียอำนาจ ได้แอบยุยงให้เจ้าเวียงจันทร์กำจัดพระยาศรีโคตตะบอง โดยให้เหตุผลว่าสองเสือเมืองเจ้าหน้าอับอาย ต่อไปชาวเมืองจะพานนิยมบารมีศรีโคตตะบอง จนแย่งราชสมบัติใช้วิชาอาคมยึดเมืองเวียงจันทร์ไปจนสิ้น
ฝ่ายเจ้าเมืองเวียงจันทร์เกิดระแวงจนพาหลงเชื่อ เลยหาวิธีกำจัด อ้างให้ท้าวสีโคตรไปอุทยานล่าสัตว์เล่น แล้วส่งทหารฝีมือดีออกทำทีเป็นโจรป่ามาดักทำร้าย แต่ก็ฟันแทงไม่เข้า ทำทุกวิถีทางก็ไม่ตาย ลอบวางยาก็ไม่ได้ เพราะท้าวสีโคตรชอบกินอาหารที่เมียทำ เจ้าเมืองเวียงจันทร์ก็เลยหมดหนทาง เชื้อพระวงศาก็นึกถึงนางเขียวค่อมเทวีขึ้นมา จึงใช้เล่ห์อุบายหลอกถามนางเขียวค่อมคนซื่อ ว่าสามีเธอเก่งกล้านัก มีบุญญาบารมีล้นเหลือ มีคนทำอันตรายไม่ได้เลยหรือ สามีเธอแพ้สิ่งใดเล่า ฝ่ายนางเขียวค่อมได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกสงสัยตามประสา จึงได้ไปอ้อนถามผัวเพราะความอยากรู้ ฝ่ายท้าวสีโคตรเองถามเท่าไรก็ไม่ยอมบอก นางเขียวค่อมอ้อนถามอยู่อย่างนั้น จนท้าวสีโคตรใจอ่อน จึงบอกนางเขียวค่อมไปว่า ในโลกนี้ไม่ว่าเทพ พญา เจ้ายักษ์ ผี มนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉานที่ไหนในโลก ก็ฆ่าตนไม่ได้ ไม่มีผู้ใดทำอะไรเราได้ เว้นแต่จะกระทำการร้ายที่รูทวารของเราเท่านั้น นางเขียวค่อมเทวีเมื่อรู้ความลับของสามีก็ดีใจ จนเมื่อกลับไปเยี่ยมพ่อ ก็เล่าให้เจ้าเวียงจันทร์ฟัง ตามประสาคนซื่อไร้เดียงสา เมื่อเจ้านครเวียงจันทร์และเชื้อพระวงศาทราบ ก็ให้หาช่างไม้ยนต์ดำเนินการสร้างธนูยนต์ เพื่อจะยิงสวนรูทวารท้าวสีโคตร แล้วให้จัดงานเลี้ยงเชิญท้าวพระยาสีโคตรมา แล้วกำชับนางเขียวค่อมให้ทำลาบหอยใส่ยาถ่าย กินไปพูดคุยกันไป ต่างคนต่างกินจนสีโคตรปวดท้อง ไปเข้าห้องน้ำที่มีธนูยนต์ติดตั้งอยู่ที่หลุมด้านล่าง
ด้วยความแค้นก่อนตายท้าวศรีโคตตะบอง จึงไร่มนต์สาปแช่งชาวนครเวียงจันทน์ไว้ว่า จงพบกับความพินาศล่มจม หากจะเจริญก็ให้เป็นแค่ ให้หุ่งเพียงช้างพับหู หุ่งเพียงงูแลบลิ้น แปลความว่า ให้รุ่งเรืองเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่เมื่อนึกถึงคำพระอาจารย์ที่เตือนไว้ ให้ระวังอย่าไว้ใจสตรี จึงคิดได้ว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง จึงได้อโหสิกรรมทิ้งท้ายในคำสาปว่า พวกเจ้าจะไม่เจริญจนกว่าจะมีสามสิ่งนี้เกิดขึ้น ก้อนหินฟู งูใหญ่ ช้างเผือก เหล่าเจ้าจึงจะพ้นคำสาป ในปัจจุบันชาวลาวเชื่อว่า ก้อนหินฟูก็คือสะพานข้ามแม่น้ำโขง งูใหญ่คือทางรถไฟความเร็วสูง และช้างเผือกก็คือนักธุรกิจจากต่างประเทศที่จะเข้ามาลงทุนในลาว เรื่องราวตำนานท้าวศรีโคตตะบองก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์ ก็แชร์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ